ถ้าราคานี้ต้องมาที่โรงงานใช่ไหมเนี่ยไม่ราคานี้เลยจัดโอ้ก็คือจัดส่งทั่วทั่วทั่วไทยเก็บเงินปลายทางเก็เงินปลายทางนะครับมาที่โรงงานเดี๋ยวเฮียรถให้อีกเฮียรถให้เฮียรถให้สามร้อยเลยสามสี่ร้อยจะคุยง่ายด้ใจดีตอนที่โรงงานนี่เฮียรถให้สามร้อยสุดยอดเลยครับเฮียเฮียให้รถให้สักรีบด่วนเลยนะครับสามร้อยเลยเป็นค่าน้ำมันครับขับรถมาแล้วเอาไปซ่าน้ำมันโอเฮียให้ค่าน้ำมันสามร้อยเลย ก็เป็นที่หมายถึงว่าจัดชุดโชว์ไว้นะเฮียนะโชว์ไว้เดี๋ยวให้เฮียดูว่ามีชุดไหนบ้างครับตั้งแต่เริ่มแรกเลยเริ่มราคาอันนี้คือชุดพี่ป้าเนี่ยออกใหม่นะอ๋อตัวนี้มาใหม่12 order 6เดี๋ยวนะครับสิบครับพี่ลองเปิดเพลงฟังอันนี้เป็น12 order 6นะ12เดี๋ยวเฮียใช้ไม้แข็งนะ สิบสองนิ้วออเดอร์หกนะเฮียใช้ไม้สิบหกบิลแข็งแล้วก็เฮียก็ใส่ตะแกรงเหล็กกันหนูกันหนูกันเฮียต้องใช้ไม้เนื้อแข็งเท่านั้นเช่นไม้ไม้ธรรมดามาทําพวกตู้ทับไม่ได้นะอ๋อครับผมจนทำทำไม่ได้หรอกเพราะเฮียจะสั่งไม้เข้ามาเพีงเป็นคันรถอ่ะรถติดล้อก็จะทับเป็นไม้ไม้เนื้อแข็งเอามาเอามาทำตู้โดยเฉพาะเลยครับอันนี้เป็นชุดสิบสองออเดอร์หกสิบสองนิ้วเออเบลดสิบสองนะครับสิบสองดอกดอกของเฮียก็ ของเยนนำเข้ามาเองนะครับผมดอกสิบสองนิ้วสามร้อยวัตต์อแต่ข้างบนเนี่ยมันเป็นคางหมูคางหมูนะครับเป็นคางหมูสิบนิ้วนะสิบนิ้วแล้วก็แหลมดอกเดียวเป็นคางหมูสิบนิ้วครับผมฮะแล้วก็แหลมดอกเดียวเป็นแบนด์แบนด์นากระิแบนด์ของของเฮียเองเลยแบนด์นากระินะฮะแบนด์นากระิหมดแต่นี่เราใช้ชุดเนี้ยเราจะใช้เป็นพาวเวอร์มิก e r mix power mix ครับราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แล้ว เก้าเก้าพันเก้าร้อยบาทเนี่ยโอ้โหราคานีคือไม่คือคือคือราคาที่พอนราคาเก้าพันเก้าร้อยบาทนี่คือฟรีค่าขนส่งนะโอ้แล้วก็เก็บปลายทางนะคะครับผมลูกเนี่ยเนี่ยฟรีค่าขนส่งเลยนะฮะครับผมแล้วเก็บเงินปลายทางเลยครับเนี่ยราคาเนี่ยโอ้ก็คือลูกค้าสามารถสั่งแล้วก็เก็บเงินที่ปลายทางนะัะใช่พร้อมที่พร้อมที่จะเปิดใลยสายเสือียงให้หมดเลยครับให้ครบให้ครบอันนี้ก็เป็นคุณภาพเสียง เป็นได้ได้ไม่เป็นไรเพลงนี้อะไรเงี้ยเพง ขอไปขวเหล้าตั้งมาดองมะนาวเมียปลากระถินขึ้นทินสั่นเอากระถินขึ้นทินก่อนค่ะอาจารย์นาเรนตรีแล้วกะหักดาวเมียปลาอาจวดจัดเงียวยังเดียวแต่ต้องเบอกนะอาจารย์อยากกัดพูดแบบอยนี้ได้วันนี้ขอบคุณนะคะน้องผิวด้วยนะคะ ยังได้อยู่นะเพราะว่าแต่ว่าเพราะว่าตัวใหญ่ไม่ได้ครับผมตอนยางนี้ยังได้อยู่โอ้โหอันนี้อันนี้เรียกว่าสุดคุ้มนะเฮียนะสุดคุ้มเลยราคานี้เรียกคุ้มเลยนะต้องซื้อจากโรงงานต้องซื้อจากโรงงานนะราคานี้โอ้โหทำเฮียก็ไม่ได้เลยนะนะครับผมคือคือถ้าถ้าราคานี้ต้องมาที่โรงงานใช่ไหมเฮียไม่ ราคานี่เลยจัดส่งอก็คืจัดส่งทั่วทั่วทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับมาที่โรงงานเดี๋ยวเฮียรถให้โอ้โหเฮียรถให้สามร้อยเลยสามสี่ร้อยคุยง่ายใจดีมาที่โรงงานนี่เฮียรถให้สามร้อยสุดยอดเลยครับเฮียเฮียให้รถให้สักรีบด่วนเลยนะครับสามร้อยเลยเป็นค่าน้ำมันครัไหนขับรถมาแล้วต้องน้ำมันโอเคเียให้ค่าน้ำมันสามร้อยครับอันนี้ก็คือชุดเริ่มต้นนะครับต่อไปเป็นเอ่อที่พัด ชุดนีนะเยียที่แรกทํามานะครับเสียทํามาลองก่อนนะเสียไม่คิดว่ามันจะเสียงดีขนาดนี้อ๋อทดลองพอพอทําเสร็จแล้วเสียงมันดีเกินคาดนะเกินคาดเลยครับผมมันหย่อมันนุ่มเลยนะครับผมสําหรับอันนี้คือชุดขนาดเหมาะเหมาะเลยสําหรับคนที่มีทําาอยู่ตุนทรัพย์ไม่เยอะมากนะครับต้องการอยากได้ชุดอย่างนี้ก็ได้นะครับนี่นะครับเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสําหรับลูกค้านะครับผมนอย่างชุด